สบายดี สวัสดีพี่น้องสองฝั่งไทยลาวเฮาพี่น้อง กินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง วันนี้แซบๆ มื้อนี้ ป่นเห็ดพี่น้อง ป่นเห็ดนางฟ้า เอ้ย ป่นเห็ดฟาง เห็ดฟาง เห็ดฟางเนาะ เห็ดเฟืองบ้านเฮา ป่นเห็ดฟางนะพี่น้อง แล้วก็หมูย่างพี่น้อง หมูย่างแซบๆ กันเด้อพี่น้อง มันมีสองอย่างสามอย่าง แล้วก็มีผักกาดกับบักแตงพี่น้องกินกับเนาะ ก็มีผักบัวละพาเนาะ ก็มีไข่ปิ้งนะพี่น้อง นี่ไข่ปิ้ง ไข่ทรงเครื่องเนาะเอิ้นเนาะ เอามากินซะ มันฮ้อน จกข้าวขึ้นนะแมวเพิ่น บ่เทิงข้าว ว่าสิใส่ข้าว เอาปอกไข่ใส่นี่ไว้นี่แหละนี่ เป็นหยัง มาเด้อ มาเด้อ นี่ทานเทหมดนี่ ป่นเห็ดฟาง ป่นเห็ดเฟืองบ้านเฮา เอาง่ายๆ เลย เห็ดเฟือง เห็ดเฟือง เห็ดฟาง เคยปลูกก็ได้เห็ดอันนี้แต่ก่อน ปลูกง่ายอยู่ ถ้ามีถั่วเหลือง ไปเทิงนั่นแหละ มันบังเลย ครับ ครับ ป่นเห็ดไข่บ้านเฮา <coughs> เนาะ แซ่บ คล้ายๆ กับเห็ดป่ง มันบ้านเฮาเอิ้น คนไทยเอิ้นเห็ดไข่ บ้านเฮาเอิ้นเห็ดป่ง ไผถืก
บางคนก็เอิ้นเห็ดกอ
กอแม่
หอม
หอมแซ่บ มาเด้อพี่น้อง ข้าวแลง ข้าวแลง วันหยุดมื้อนี้ วันอาทิตย์ มีหมูปิ้ง หมูย่าง หมูย่างก็แซ่บนะ ก็มีแจ่วน้ำพริก น้ำพริก ฟังให้ยัง เปิดแล้วว่ะ มีไข่ทรงเครื่องพี่น้อง สามหน่วย คันคนละหน่วยทานเอาอะ <laughs> ผักกาดกินกับป่นคักนะพี่น้อง พอดีกิน ป่นเห็ดเขาคักปานหยัง ป่นเห็ดเฟือง เห็ดฟาง คนลาวเอิ้นคือเฟือง <laughs> แซบๆ พี่น้อง แซ่บบ่ท่าน ป่นเห็ดเนี่ยนะ หอม แซ่บกว่าแกงในเห็ดหน่อยเนาะ มันแกงบ่อยากแซ่บ ป่นแซ่บ ข้าวแลงแซ่บๆ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้มีแต่แนวแซ่บๆ มื้อนี้ หมูย่างก็แซ่บ <laughs> คุยเอาโลดนาเลย
จับไปแล้วมา
ก็มีแจ่วนำพี่น้อง แซ่บๆ เสียงรถพี่น้อง อยู่ติดถนนใหญ่พอดีพี่น้องเอ้ย พี่น้องเข้ามาก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นำเด้อพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่เนาะ เฮาสิลงคลิป กดมากระดิ่งนำเด้อพี่น้อง เฮาสิลงคลิปให้เบิ่งทุกวันเนาะพี่น้อง เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่เนาะพี่น้อง แตง แตงหน่อย คือแซ่บเนาะ มันหอมๆ เห็ดฟาง แซ่บครับ หมูย่างก็แซ่บ บ้านเฮานี่หมูปิ้งนี่ก็หายคักแล้วเนาะ นี่กินบ่อิ่มเนาะ บ้านเฮาบ่ได้กินดอกปิ้งเนาะ ปิ้งเจน้อยๆ นักนะ บ่หลายเนาะ คนหลายเด้บัดนี้ <laughs> คนหลายในเฮือนเนาะ ครอบครัวใหญ่ ห้าหกคน กินบ่อิ่มดอก
ขนาดหกคน
10
ห้าคนคือว่าน้อย
ลูกหลานอีกพี่น้อง เสียงรถอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่กวนไม่ได้
กินแล้วทานไข่แซ่บบ่ เขาเรียกว่าไข่จงเครื่อง พระมติ เสียงรถพี่น้องเอ้ยดัง
ไข่นี่เขาเจาะออกมาแล้วเขาตีใช้โรตีนี่ป่ะ
ได้ใส่ได้ไหม ได้ใส่ได้หนึ่งก่อนบ่ให้เขาหนึ่งก่อนหรือว่าจะมาย่างอีก
หนึ่งมันจะมาอย่างเลย
ล้างมันก็ ตอนนี้
ผลเฮ็ดกระแสบพี่น้องมา ผักสะเดาฮะ
ว่า
เอาไงเนาะผลเห็ดมาแท้ ของแท้
กระดูกก็ขาด
ผักกระเดาเรือ
แล้วก็ยามันกินเนาะ สะเดาพี่น้อง กินแต่เมื่อวานนะยังบ่หมด มันกินต่อพี่น้องเอ้ย
ที่มันเปิดมันกระเดา
<laughs> ก็ป่นมากระเดาถือกันเลยเนาะ แนวมัน เพิ่นพี่น้องยังลายป่นเห็ดพี่น้อง จักบาทเราซื้อเห็ดนะ
53
50 บาทพี่น้อง
53 บาท
53 บาทหลายๆเลยพี่น้อง
จะลึกหรอ
มึงชื่อมึงไข่ทรงเครื่องกับพี่น้อง
หมดแล้วเนี่ย
ไม่ละ20พี่น้อง3หน่วย
คือกันเลยไข่ตัวนั้น
บ้านเฮาก็นัวกว่าได้กว่าเนาะ
มันใส่ดีหลาย
ไม่ได้คนเด็ก ขอบคุณ
มันจางๆ
มาทำกันแล้ว
บ้านเท่าครัวใหม่เท่าได้ใหม่ 5,000
แซ่บๆ 5,000 กีบก็อันเดียวกันนั่นแหละ5,000กับ20อันเดียวกันเนาะ <laughs> 5,000กับ20 บาทอันเก่านะพี่น้องเอ้ย5,000 กีบ
แม่นบ่ จุกลูกมา5,000นะ
อยากตกเป็นลูกนะ
สามเหมือนกันเหรอวะ สองนะบ้านเฮา
สามลูก สามมัน ชาวบาท
หมายถึง20 บาทบ้านเฮากันต้องลาวกับพี่น้องคือกันนั่นแหละ เดี๋ยวนี้ก็ประมาณ ดีเป็นเงินบาทเดี๋ยวนี้มันก็6,000เนาะ20 บาทเนาะ เงินบาทมันขึ้น เงินบาทขึ้นแล้วเงินกีบขึ้น <laughs> เงินบาทกับ1,000ซ้ำเก่า
อะไรกินข้าวแซ่บ
1,000 บาทก็ได้อยู่325,000 กีบ ในร้านอยู่เด้ ใส่แป๊บเดียวหมด <laughs> ทำใหญ่ๆพี่น้องเศร้าโลท่าน
กินข้าวแน่หอน
ข้าว โอเคนะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย